แกอยู่ที่ไหนล่ะฉันอยู่ที่โน่นแล้วแกล่ะอยู่ที่ไหนล่ะฉันอยู่ที่โน่นเป็นไงล่ะมีครอบครัวอย่างล่ะ ฉันยังไม่มีจ้ะอ๋อไม่ควรมีก็อย่าเลยดูตัวอย่างดิฉันนะคะผัวฉันไม่เอาไหนเลย นี่เห็นพูดมาไม่ต้องนะอยู่ที่กุฏิได้ยิน ได้ยินนะ โอ้นี่ไม่ดีเลยกระซิบได้ยินนะจะบอกให้นะ เชื่อไหม ไม่เชื่อก็นิ่งนะอย่าพูด พวกกรรมฐานเขาห้ามพูดนะ ทำอะไรให้ได้ปัจจุบัน อย่าเอาอนาคตหรืออดีตมา ขวาย่างเนี่ย สัมปชัญญะปะพะหงอพื้นพอดี อย่าเพิ่งไปยก บางคนขวาย่างหนอยกไปเลยใช้ได้เหรอต้องหยุดจังหวะหน่อยได้ไหม เคยเดินให้ดูไว้หลายเที่ยวเนี่ย ขวา ย่างหนอหยุด ซ้ายเขาย่างไป บางคนขวาย่างหนอไปนี่แล้วก็ซ้ายย่างหนอไปก่อน เสียจังหวะหมด ถ้าได้จังหวะอย่างนี้แล้วเราก็หลับตาเดินได้เพราะสติมันครบแล้ว ไอ้ที่เหตุที่ต้องให้ตาดูเท้า คือสมาธิยังไม่เกิด ยังมีสติไม่ได้ต้องเอาอย่างนี้ แล้วเวลาดิ่งพระสุธาจิตเข้าถึงขั้น 80% ก็ไม่ต้องไปดูอย่างนั้นได้ สติมันจะบอกทุกขั้น ทุกระยะอย่างนี้ถึงจะถูกต้อง แล้วพองหนอยุบหนอมันก็คล่องขึ้นไม่ต้องไปเบ่งท้องนะ บางคนบอกลมขึ้นคือยังรุ่งเลยเอายาลมกินต้อง2 ขวดก็ไม่หาย ก็จะไปหายยังไงแล้วก็เบ่งเอาลมออก เบ่งดันท้องเข้าไปดันอย่าไปเบ่ง ก็ให้ใจยาวๆเท่านี้เอง ไปเบ่งท้องทำไมถ้าโยมตั้งครรภ์นะมันจะออกมานะ เดี๋ยวจะมาออกลูกที่นี่จะยุ่งนะ อย่าไปเบ่งอย่างนั้นสิ ไปเบ่งมันทำไม ก็พองหนอยุบหนอถ้ามันไม่เห็น ไม่ยุบไม่พองมันตื้นมันตื้น กำหนดรู้หนอรู้หนอใช่ กำหนดรู้หนอที่ลิ้นปีเนี่ย สักพักหนึ่งแล้วกำหนดพองหนอยุบหนอมันจะชัดขึ้น ถ้าไม่ชัดถึง2 ครั้ง3 ครั้งให้เดินจงกรมใหม่ ไปเดินใหม่จำไหมวิธีแก้ บางทีไปบอกกันผิดผิดถูก ถ้ามันไม่เห็นจริงๆก็กำหนดรู้หนอรู้หนอหลายครั้งก็ไม่เห็น มองไม่เห็นเลยเพราะว่า สมาธิมันอาจจะดีขาดสติมันจึงไม่เห็น ไปลุกไปเดินจงกรมใหม่ เดินจงกรม1 ชั่วโมงเลยเดินให้แล้วก็มันจะเห็นพองยุบไวขึ้น จึงต้องเดินจงกรมก่อนเสมอแต่โยมที่กลับไปบ้านแล้วขี้เกียจเดินจงกรม บอกหลวงพ่อฉันกลับไปจากวัดนี่ฉันไม่เคยเดินเลย นั่งกับพืชเดินไม่ได้แล้วจะพืชสิ เดินก่อนสิ แหมไม่มักง่ายกัน พอจะเดินได้ก็เดินก่อนถ้ามันเดินไม่ได้จริงๆบางครั้งมัน จำกัดเขตเราก็นั่งไปก็ได้ แต่บางครั้งไม่จำกัดเขตก็เดินจงกรมก่อนเสมอนั่งแล้วมันถึงจะ ดีขึ้น พอเดินจงกรมสมาธิดีนั่งก็จะได้ผลนะจึงต้องให้เดินก่อน แล้วโยมเนี่ยเดินจงกรมได้ดีหมดทุกคนเลยไหมยกมือขึ้นเสีย เนี่ย ได้ แหมบางคนบอกโอ้ยเรื่องเล็กเลยหลวงพ่อคะเรื่องขี้ไก่เรื่องเล็กออกมาเดินดูทีพอออกมาเดินโอ้โห เดินแจ๋วเลยคว้าอย่างนอได้อย่างนอคว้าอย่างนอซ้ายอย่างนอแล้วก็แหม มีลูกเล่นเรื่องขวา อย่าง นอ ซ้ายอย่างไม่รู้เอามาจากไหน ไม่ได้สอนอย่างนี้ เลยเป็นโขนไปสิ นะ ก็เดินธรรมดาธรรมดาแต่ให้มันช้าลงไป เดินตามปกติที่เราเดินนี่แหละเราก้าวสั้นก้าวยาวแล้วก็เดินตามก้าวของเรา ให้มันช้า ยิ่งกับคนเป็นไข้แล้วตั้งสติไปตามนั้นเท่านี้เอง แล้วหูได้ยินเสียงกำหนดยังไงโยม เอาจิตไว้ที่ไหน ถ้าได้ยินเสียงเนี่ยเอาจิตไว้ที่ไหน จิตไว้ที่ไหน เอาไว้ที่ปากใช่ไหม แต่ผู้ปฏิบัติไม่เคย ผ่านไปซะได้ที่ได้เสียงหนอดิ เสียงหนอเสียงใครพูดอะไรเขาด่าอะไร เสียงหนอตั้งสติไว้ที่หูเอาเสียงไว้ที่หู จิตมันเกิดทางหู ตั้งสติไว้ เดี๋ยวก็จิตมันก็เกิดขึ้นมันก็ดับลง แล้วมันก็หายไป เสียงนั้นก็กลับไปหาคนที่พูด เราอย่าไปรับเข้ามา เสียงหนอเขาด่าเขาว่าเขานินทา เราตั้งสติไว้ก็ไม่รับเข้ามาไว้ในจิต จิตก็เบาไม่หนักอกหนักใจ ตรงนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ตาเห็นหนอส่งกระแสจิตทั้งหน้าผากนี่ ไม่ใช่หลับตาพูดกันเฉยๆเอาทั้งปากไม่ใช่ ส่งกระแสจิตอุณโลมมาปยชายเตส่งออกไปที่เห็นรูป เห็นหนอเห็นหนอ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นการอยู่ดับไป ทำไมต้องกำหนดอย่างนี้ ถ้าเราไม่กำหนด มันก็กลายเป็นคนโมหะแต่เราเห็นรูปสวยรูปชอบก็เป็นโลภะ ไม่พอใจก็เป็นโทสะ เราไม่มีสติกำหนดก็เป็นโมหะ โลภะเนี่ยเสียงหนอไม่ชอบเสียงเป็นโทสะ ชอบในเสียงมากก็เป็นโลภะ ไม่ตั้งสติกำหนดก็เป็นโมหะ โลภะเนี่ย ถ้าเราตายขนาดนั้นเป็นเปรต โทสะตายลงนรก โมหะตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ออกมาสามประการนี้ ก็ขอฝากญาติโยมไว้ นี่พูดสั้นให้เข้าใจ เดินจงกรมก็ขอเจริญพรอย่าเร็ว ให้ช้าเหมือนคนจะตาย หนักเข้าสติจะได้มั่น สมาธิก็เกิดไวถ้าโยมมีอายุมากเดินมันเซ เซไปทางโน้นเซไปทางนี้เดินไม่ได้เกาะข้างฝาไปก่อน เกาะข้างฝาแล้วก็ขวาย่างซ้ายย่างไปหนักเข้าก็มันจะเกาะ บางทีคนมีสักเท้า ขวาอย่างหนอซ้ายอย่างหนอพอสติมั่นคงทิ้งสักเท้าได้ เดินโดยไม่ต้องหวั่นไหวไม่สั่นตัวไม่สั่น เขาหายกันเยอะแยะไป ถ้าสติไม่มีแล้วมาเดินก็จะเซไปทางโน้นเดี๋ยวลมขึ้นลมลง เดินตั้งใจ1 ชั่วโมงต้องให้มันถึงเลยนะ พอแหมตั้งสัจจะไว้เต็มที่ตั้งใจเดิน1 ชั่วโมง30 พอแล้วไม่รู้ใครมาบอก
และในการรักษานั้นถวายการรักษาฟรี
มากระซิบที่หูบอกไม่ต้อง1 ชั่วโมงหรอก
ฟรีนะครับไม่ได้เก็บกหาปณปัจจัยในการเยียวยารักษาโดยประการใด 20,000 กว่ารูปนั้นในแต่ละปี
30เหลือกินเหลือใช้ เลยนั่งเลย นั่ง 1 ชั่วโมง พองหนอยุบหนอ
งบประมาณที่ตกไปไม่ได้เป็นงบประมาณจากการจัดสรรหรือว่า
เราเดิน 1 ชั่วโมงก็ไม่ถึง
ทางราชการจัดมาให้เป็นงบประมาณนอกงบประมาณ
30 นาที ก็นั่งก็คง30 นาทีเลยเลิกเลยพอกัน
เป็นงบ